สวัสดีครับรายการอาจารย์มานพพบปัญหาในวันนี้นะครับ จะมาตอบคำถามจากไลน์แอดนะฮะเป็นลูกค้าที่มาเรียนคอร์สออนไลน์กับ Yellow จะให้อาจารย์เจี๊ยบช่วยตอบหน่อย อาจารย์เจี๊ยบต้องมาช่วยตอบ แอดมินคะช่วยถามอาจารย์ให้ทีค่ะ มีเรื่องที่เขามาเรียนเนี่ยคือทำบัญชีครบวงจรเทปที่14เขาบอกเลยนะเทปที่14เลยนะ เรื่องบวกกับค่าใช้จ่ายทางภาษีเรื่องผลประโยชน์พนักงานกรณีที่ทำครบเงื่อนไขกฎหมายแรงงานค่ะเราจะบันทึกบัญชีอย่างไรเพราะเราตั้งเป็นค่าใช้จ่ายไปแล้วแต่บวกกลับทางภาษี เป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชีไปแล้วแล้วก็บวกกลับทางภาษีโอเค คำถามคือ1เรื่องการบันทึกบัญชี2ทางภาษีรับรู้ค่าใช้จ่ายหรือไม่คะ เอายังไงดี
<laughs> จริงๆเหมือนเขาก็จะตอบคำถามไปในตัวแล้วนะ ก็คืออย่างนี้ค่ะว่า กรณีที่ตั้ง ค่าใช้จ่ายผลประโยชน์พนักงานใช่ไหมคะ คือเคสของการตั้งค่าใช้จ่ายผลประโยชน์พนักงานนั้นว่า สมมุติว่าเคสของพนักงานเมื่อครบอายุการเกษียณแล้วเราจะต้องจ่ายชดเชยตามกฎหมายแรงงานอันนี้ธุรกิจ SME ทั่วไปที่จะเจอนะคะ
ครับ
เราจะบันทึกบัญชีอย่างไรนะคะ เราก็จะเดบิตค่าใช้จ่ายผลประโยชน์พนักงานค่ะ
ครับเป็นค่าใช้จ่ายไป
ใช่ค่ะ เป็นบัญชีหมวด 5 นะคะ ด้านเดบิต แล้วก็เครดิตค่ะ ประมาณการหนี้สินผลประโยชน์พนักงานค่ะ
เป็นบัญชีหนี้สินหมวด 2 ตั้งอย่างนี้เลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับ
คู่บัญชีกัน ตอบคำถามข้อที่ 2 ค่ะ ทางภาษีต้องถือว่าเป็นค่าใช้จ่ายหรือไม่ ทางภาษีไม่ให้ถือเป็นค่าใช้จ่ายค่ะ เพราะฉะนั้นตอนเราบันทึกบัญชีว่าเดบิตค่าใช้จ่ายผลประโยชน์พนักงานที่ถือเป็นค่าใช้จ่ายทางบัญชีนั้นทางภาษีให้บวกกลับค่ะ
บวกกลับในภงด50ไป
ใช่ค่ะ
อ๋อคือคำถามของเขาเป็นคำตอบอยู่ในตัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะอาจารย์
โอเค
ค่ะ